สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาคนวันนี้เราจะมา ทำน้ำขนมจีน น้ำยากะทิปลานะครับ เอาเนื้อปลาปลานิลที่เราไปยิงมา นี่ ที่ปลานิลที่เราไปยิงมานะคนเนาะ นี่ครับนี่ ปลานิลที่เราไปยิงมานี่ เตรียมแล้วใส่ซึงไว้เนาะ นี่ก็ใส่ซึงไว้แล้วนี่ ที่เราไปยิงมาวันนี้นะใช้หนังสติ๊กครับนี่ผลงานหนังสติ๊ก เราจะทำน้ำขนมจีนครับน้ำขนมจีนกะทิ เนื้อปลาครับกะทิ น้ำยากะทิใส่ เนื้อปลานิลนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวนึ่งเสร็จเราก็จะมาแกะ นึ่งเสร็จเราก็จะมาแกะเอา เนื้อมันนะคนนี่แต่ซึงเรายังไม่ว่างนะ ซึงเรายังไม่ว่างอันนี้ก็ นึ่งข้าวโพดอยู่ ซึ่งเราไม่ว่าง โอ้ย เอาติดอะไรล่ะ ข้าวโพด ซึ่งเราไม่ว่าง ห่อนนิดหน่อย ซึ่งเราไม่ว่างเนาะ ตามชมกันครับ ว่าจะน่ากินอร่อยขนาดไหน นะ นี่คือปลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับนี่ เราจะได้เตรียมแกะเนื้อปลาครับแกะเนื้อปลา นึ่งเสร็จแล้วหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องปลาธรรมชาติ แกะแล้วก็ตำน้ำขนมจีนครับ นะครับนี่วัตถุดิบเราก็ เตรียมพร้อมแล้ว พร้อมจะลงหม้อแล้วนะคนนี่ พร้อมจะลงหม้อแล้ว เราไม่ได้ใส่ ตีนไก่นะคน นี้เราจะใส่เป็นเลือด ก้อนเลือดแล้วก็ เป็นลูกชิ้นแทนนะคนเนาะนี่เป็นลูกชิ้นแทน นี่ กะทิ อันนี้ก็คือเนื้อปลาที่เรา แกะออกมาแล้วที่นึ่งเสร็จเนาะแกะออกมาแล้วก็ ปั่น ใส่กับ พริกแกง เรียบร้อยแล้วพร้อมจะลงหม้อแล้วครับพร้อมจะลงหม้อแล้วครับ อันนี้เราก็ เอาหัวกะทิลงก่อนครับ หัวกะทิลงเคี่ยวก่อนนะคน นี่หัวกะทิลงเคี่ยวก่อน ใส่อะไรอีก พร้อมด้วยเนื้อปลาครับ เนื้อปลากับพริกแกง ใส่เนื้อปลาพริกแกงลงไปครับ ควันเริ่มขึ้นแล้ว เนื้อปลา ลงไปเคี่ยวกับ กะทิหัวกะทิก่อนนะคน ให้มันร้อนก่อนให้มันร้อนก่อน เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วนะคนเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว อย่างเยอะนะคนนี่เนื้อปลา ไม่ต้องซื้อนะคนเนาะหาเองหาเองจากธรรมชาติครับนี่ ไม่ต้องประหยัดครับเนื้อปลา เอาเน้นๆไปเลยนี่นะคนนี่ เน้นๆไปเลยนี่ เน้นๆเอาให้ข้นไปเลยครับนะคนนี่ น่ากินนะ นี่เอาให้ข้นไปเลย พอให้หอมเลยนะนี่ ควันเลยเริ่มควันขึ้นแล้วเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว อันนี้ก็ตามด้วย กะทิกระป๋องลงไปอีก นี่ครับ คั่วเข้าไปอีก คั่วเข้าไปอีก คั่วให้หอมเลยครับคั่วให้หอมเลยครับนี่ ดูเดือดบุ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 ดเลย เดือดบุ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 ดเลย เดือดปุดๆเลยครับเดือดปุดๆเลยอย่างข้น เริ่มได้ที่แล้วนะคนนี่เดือดปุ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 ดแล้ว เดือดปุดปุด นี่อะไร อันนี้เป็นหางกะทินะคน ตอนแรกเราใส่หัวกะทิลงไปนี่หางกะทินะครับนี่ หลังจากเราใส่กะทิกระป๋องไปด้วย กะทิสำเร็จรูป กับกะทิคั้นมาแล้วนะคนนี้ สดกะทิสดกะทิสด ได้ที่แล้วเราก็จะใส่หางกะทิลงไป ใส่หางกะทิลงไปแล้วนะคนนี้ นี่ใส่หางกะทิลงไป รอสักพัก เดือดก่อนเริ่มเดือดแล้ว แล้วก็เติมกะทิ ใส่เป็น ป๋องหนึ่งนะครับนะคนนี้ กล่องหนึ่ง กะทิใส่ไปกล่องหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ เอาให้เกลี้ยงเลย นี่น้ำลงไป ใส่เข้าไป ใช้คุ้มค่าครับนะคนนี้ นี่ให้เขย่าด้วย เอาให้ คุ้มค่าครับคุ้มค่า แล้วก็เติมลงไปครับนี่ ก็นิดเดียวก็ใส่ให้หมดเลย
ควรมีก่อนควรไม่ต้อง
เนี่ยเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดปุดๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ที่ครับนะคนนี้ ไป เดี๋ยวก็ได้ที่แล้ว กว่าจะได้กินนะครับหลายขั้นตอนมากเลยนะคน ของอร่อยก็ต้องใจเย็นๆครับนะคนนี้ หลายขั้นตอนหลายขั้นตอน กว่าจะได้กิน ต้องออกไปหามาก่อนนะคน ต้องออกไปหามาก่อน เริ่มได้ที่แล้วเริ่มได้ที่แล้วเราก็จะใส่หอมลงไปครับนี่ หอมที่เราใส่ไว้นี่
ถ่ายรูป
นี่ หอมเตรียมพร้อมแล้ว อ่ะ เราก็จะใส่หอมลงไปแล้วนะครับ ใส่หอมลงไปครับใส่หอมลงไป
แม่ กินส้มตำไม่มีส้มตำกินป๊อปชิคเก้น โอเค ป๊อปชิคเก้นใช่เอามาให้มามีหน่อยได้ไหมในตู้เย็นค่ะ ป๊อปชิคเก้นหรือกินไก่กรอบ
หอม หอมลงไปเดี๋ยวก็ยุบนะคนนี้ หอมอย่างเยอะ เน้นๆนะคนนี้ เครื่องเน้นๆ ถ้ามีตีนไก่ด้วยนะจะเหมาะเลยนะคน แต่วันนี้ ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไร จับจูดจับจูดวันนี้ จับจูดเอาเลยครับนะคนนี้ โอ้ยอย่างข้น โอ้ยข้นมาก เน้นเน้นเครื่องเน้นเน้นนะคน นี่เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับนะคน น้ำตาลปี๊บลงไปนี่ ผัดเข้าไป1 ทัพพี ก่อน แล้วก็ใส่ขนอลงไปแล้วนะครับ2 ก้อน เราใส่ขนอลงไปด้วย2 ก้อน
จะบอกทีกันนะ
อ้าว ผงนัวลงไป ลงไป เกลือลงไป
บอกแล้วว่าปรุงรสตามใจชอบ
ไป เอา เสร็จแล้วก็ตามด้วยก้อนเลือดครับนะคนนี้ ตามด้วยก้อนเลือดลงไปเครื่องเน้นๆหม้อเล็กๆอย่างนี้โอ้โหเครื่องเน้นอย่างเดียวเน้นเครื่องครับเน้นเครื่อง ตามด้วยลูกชิ้นครับนี่ เน้นเครื่องโอ้โหจะล้นละจะล้นละจะล้นละล้นหม้อละ เกือบล้นหม้อแล้วนะคนดูดิ เกือบล้นหม้อ เกือบล้นเกือบล้น ล้นหม้อพี่น้อง ล้นหม้อล้นหม้อเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อกันนะ <laughs> เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อก่อน ล้นหม้อ เปลี่ยนใส่หม้อใหญ่เนาะนะคนนี้มันหม้อเล็กเกินเครื่องเน้นๆ
อ๋อเนาะ
นะครับนะคนเปลี่ยนหม้อมาแล้ว หลังจาก มันล้นครับนะคน มันล้นขยับมันยังทางที่หลายอยู่ อุ่นขยับของข้างในเป็นตัวแล้วก็โล ความ เนี่ยล้นหม้อครับเครื่องเน้นเกินครับเน้นเครื่องเกิน ล้นหม้อเนาะ นี่เราก็ได้เปลี่ยนหม้อมาแล้ว
ถ่ายยาวไปค่ะเราจะมีเวลากด
เปลี่ยนหม้อมาแล้วเปลี่ยนหม้อมาแล้ว เราชมผลงานครับ ว่าจะน่ากินอร่อยขนาดไหนนี่หน้าตา เราชมตอนเสร็จนะครับนะคน น่าจะอร่อยครับ หอมไปถึงทางโน้นหรือเปล่า